สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วใน Crush Elendi นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Killing Floor 2นะฮะ โอเคฮะหลังจากผมที่ค้นพบว่าไฟล์บั๊กแม่ง OP สัตว์นะฮะเราต้องมาดูดีกว่ามันจะ OP ได้ขนาดไหนนะฮะ โอเคฮะเรามาเล่นกันต่อเลยในออฟไลน์นะผมเล่นออฟไลน์ตลอดนะฮะช่วงนี้นะฮะ จะมีแต่เล่น ID หลักนะที่จะแฝงตัวไปเล่นออนไลน์นะฮะ ก็โอเคฮะเรามาแก้มือในด่าน Evacuation Point นะฮะ ในโหมด Hard เลยฮะ เราเข้าใจในความ OP ของสายนี้ฮะ เราจะไม่ปล่อยให้หลุดมือนะฮะ ก็ ตอนนี้หลังๆมานี่ทีมเริ่มจะกลับมานะฮะ ทีมผมก็จะรวมอีกรอบนะ Failgamer นะฮะ <coughs> ก็ไม่พลาดนะที่จะมาถล่ม Killing Floor 2 ให้เล่นจบ Hell on Earth ทุกด่านนะฮะไม่รู้จะมีอะไรมากมายก่ายกองหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะฮะ แต่นี่ยังเป็น beta อยู่เลยฮะ ยังเป็น beta ต่อไปฮะ ก็จงเป็น beta อย่างนั้นแหละ จนลดจะ 80% ก็ยังเป็น beta ต่อไปนะฮะทิปวายนะฮะ ขอบคุณมากฮะ โอเค รอโหลดสักครู่ฮะ ใกล้จะได้เล่นแล้ว ใกล้แล้ว โหลดสักครู่ฮะ Killing Floor 2 นะฮะ พอปล่อยตัวเต็มปุ๊บฮะ ปล่อย Killing Floor 3 ตามมาเลยฮะ เชื่อผมฮะ <laughs> โอเคฮะ รอโหลดสักครู่ฮะ ใกล้แล้ว โอเคมาแล้วฮะ ในห้องล็อบบี้นะฮะ ได้มาแล้ว มายังฮะ มาแล้ว เป็นเหมือนเดิมฮะ ไฟล์บั๊กนะฮะ โอเคฮะ ไปเลยฮะ อย่าช้า แก้มือนะฮะ ด่าน Evacuation Point นะ มาแล้ว wave incoming เลยฮะ
Got some ammo here.
โอเคฮะ ครับ ammo มานะ มาปุ๊บก็วิ่งช้าใส่เราเลย
Now, sod off!
ทำไมกราฟิกโหลดช้าจังฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ
Right, here comes cash on legs.
ต้องระวังหลังด้วยนะฮะ
Cha-ching. Come on, get in!
มันมาแล้ว
Not dead yet. I'll sort that.
เดี๋ยวไปก่อนนะ
Start. Now finish the job. Allez.
โอเคฮะวิ่งหนีไปฮะ โอเค มันกำลังจะตายแล้ว มันตายแล้ว ไม่รู้สึกว่าผมซูมแล้วยิงไม่โดนมา ระวังดักหน้าก็พอระวังไว้ฮะ เป็นข้อค่อนข้างจะต้องระวังนะฮะในการดัก
Now, sod off!
เห็นไหมฮะ มาแล้ว
Back! Help! I'm caught!
วิ่งหนีก่อนนะ ข้างหน้าต้องมีแน่นอนนะ เตรียมปืนไฟเผาเลย น่าจะนะ เดาเฉยๆกันไว้ก่อน
Let's crisp you up! Deep fried creep!
เรียบร้อยฮะ รีโหลดกันนะ หมดแล้วฮะ ใกล้หมดแล้วอีกแค่ไม่กี่ตัว ปืนสั้นมายิงดีกว่า ประหยัดกระสุนนะ ไป trader ดีกว่า อย่าบังอาจมาจับหัวไอ้ชั่ว
You know me now, don't you?
โอเคฮะพี่โบรของเราวิ่งช้า เรียบร้อยฮะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
เรียบร้อยฮะ ไปที่ trader ก่อนนะกันนะฮะ Karambit นะโอ้โห ของเคาน์เตอร์แพงนะฮะแต่ยี่นี่ฟรีฮะเพราะฉะนั้นขับเล่น Killing Floor กันดีกว่านะเลิกเล่นเคาน์เตอร์กันเถอะฮะ โอเคฮะมันมาแล้วแค่4ตัวสุดท้ายนะฮะค่อนข้าง spawn ค่อนข้างน้อยนะ
Toasty time!
โอเคตายแล้ว จริงก็น่า reload นะแค่นี้เองฮะ อะไรของมันนะ เรียบร้อยฮะ ผ่านนะ
He shoots, he kills!
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up. Start to wrap things up, as they say.
โอเคฮะเรากลับมาใน wave ต่อมานะก็จะ wave 2นะฮะเล่น10 wave เหมือนเดิมนะ เราสอยปืน trench กันมานะฮะเราก็จะจบด้วยปืนในนี่ฮะเหมือนเดิมฮะ ปืนอะไรนะ ไมโครเวฟนะฮะ ค่อนข้างจะ OP นะคิดว่านะ
Hurry up.
ล็อกนะ
Zeds are getting closer.
มี Karambit Fade ด้วยนะฮะสังเกตมีดดีๆนะ Karambit Fade ชัดๆเลยฮะ โอ้โหเกมนี้ฟรีฮะเพราะนั้นเปลี่ยนเกมเล่นเถอะฮะ
Time's up. Go kill some Zeds.
เกมมันมาแล้ว ใช้ปืนสั้นไปก่อนนะ จังหวะมันมาเยอะค่อยเปลี่ยนนะ step เดิมเนี่ยฮะ ไปฆ่ามันนะ นี่กอแฟบมา
Not dead yet. I'll sort that.
อย่ายุ่งกับกูฮะโอเคฮะตายแล้ว ปลาเล่นอยู่นะปลาเล่นเล่นเลยฮะเรียบร้อยฮะเร็วสอง
Ah! Ah!
มีเขาเริ่มมาข้างหลังอะ
And the Fostinator takes rough.
A solid start, but many Zeds remain.
Ah!
โอเคผมโดนลุมแล้วฮะขอบคุณ มาก
Time for some worky work. Shit on a stick, it's got me!
ไปแล้ววิ่งเนี่ยหนีทำไมอะ
Boom! Let's crisp you up. Whoa, it's got me!
มันไม่ก๊อตกูแล้วมันตัวมันระเบิดก่อนที่มันจะก๊อตกูแล้ว วิ่งไปข้างหน้าก่อนนะทางมันไม่ค่อยเคลียร์นะ
Probably got a cloak Zed here. Its legs have gone. Surely it's all over.
เนี่ยเรียบร้อยนะ run and gun ชิบหายครับเกมนี้ ยังผมหาที่แคมป์ไม่ได้นะด่านนี้แต่ว่าวิ่งยิงไปก่อนนะค่อนข้างจะสบายนะด่านนี้ มันกว้างอะหรือเปล่าต้องรอดูนะ
Keep it up.
โอเค
When you're done, I can reopen the trader pod.
อีกแค่นิดเดียวนะจะผ่านแล้วมีดเลยนะจังหวะนี้คลัมบิดเฟดนะคลัมบิดเฟดนะหัวขาดนะคลัมบิดเฟดนะเฟดไม่แหละฮะมึง ไอ้อ้วนนะ ที่ตัวแตกตายนะลาก่อน ได้แดกคนหรอกฮะ
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked. Glad you made it back.
โอเคนะเราต่อเว็บ3เลยนะใกล้แล้ว
Final choices, people. Enemies on the scope.
โอเคโอ้โหล้างมีดนะเรียบร้อยนะคาราบิเฟดนะคาราบิเฟดนะโอ้โหขายราคาหลายพันนะแต่อยู่นี่ฟรีนะเพราะงั้นเปลี่ยนเกมนะที่ผมโฆษณาไปนะเปลี่ยนเกมเถอะฮะ เชื่อผมฮะ เคาน์เตอร์มันเกมกินตังค์นะกินตังค์โดยที่ผมเสียตังค์เอง
Last chance. I have to power down the pod.
หวังจะได้มีดยังไม่ได้สักที คือได้แล้วนะเอาจริงๆนะได้กัดไนท์นั่นแหละจริงคือเล่าให้ฟังนั่นแหละแม่งขายจริงอะ มันไม่ถูกใจผมนะ
Pod's closed. Go make a difference.
โอเคฮะมา wave ต่อมาตอนนี้ wave ที่ 3
Here they come, party time. Didn't like that, did you?
เรียบร้อยบรรจงที่หัวเลยแต่ยังไม่ตาย
Job done.
เรียบร้อยชุดแรกตายหมดแล้ว มี Stalker มาใหม่ตัวนึงทางข้างๆเรานะต้องเรียงให้มันเป็นหน้าระนาบเดียวกันแล้วเอา shotgun ถังมันนะ
Good start.
ไม่ต้องมาลา ก่อน
Now finish the job. Allez.
เออห่วยฮอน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  อย่าห้องอย่าห้องครับ ร้องเสียงดังมากนะน่ารำคาญ ไปก่อนนะหนีก่อนนะ ไปยิงเร็วฮะโอเค ดักหน้าไว้
Sod off!
ไปแล้วลาก่อน โอ้ย
Damn it, my ears!
อีบิชฮะอีบิชฮะเรียบร้อยฮะ
We've got a cloak Zed, careful!
เอาไปฮะโมโลท็อปไปแดกฮะ
This one's got the hots for me! Sod off!
ซอออฟนะ มาตรงหัวเลยแหละ ชักจะเกินไปแล้ว วิ่งหนีก่อนนะ หาทางมุมดีๆแล้วยิงนะจะ work กว่านะ ร้อยฮะ
Down they go!
อ๋อมันวิ่งอยู่ไม่ได้
The Zed's nearly dead!
<laughs> กิ้งนะจังหวะนี้
Not dead yet!
ร้อยฮะ กิ้งไปมั่วซั่วครับมึงฮะโอเคฮะเรียบร้อยหนึ่งศพฮะ มาแล้ว
You've nearly cleared this batch out. Nice work.
ผมต้องหันหลังตลอด นะ
We can reopen the trader pod soon.
save
Ah!
ชิดนะเรียบร้อยนะโดนเลยนะ damage เจ็บแล้วสิมึงฮะเจ็บไหมฮะ
<sighs>
อย่าหวังฮะ
I do.
อย่าหวังฮะเรามาดวลกันดีกว่า
Didn't like that, did you?
โดดแตกฮะหมุน180องศา อะไรอะ
Come see me. The pod's safely open.
ร้อนสิมึงร้อน สินะร้อนนะเรียบร้อยนะตายนะ
Nicely done. You earned the money.
โอเคเรามาต่อกัน wave ถัดไปนะ wave ที่4นะ reload ปืนก่อนนะ very good นะ
We're almost out of time. Make your choices.
ปืนสั้นมีประโยชน์นะในต้นเกมนะเรายังไม่มันมีประโยชน์อยู่แล้วนะ ทั้งเกมนะเพราะว่าเราใช้เก็บตัวเล็กได้นะมันต้องเสียกระสุนกับพวกปืนแบบ ระดับนี้นะพวกปืนระดับ tier เราปืนเรานะ
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
สาย perk เราไม่ต้องไปเสียนะเก็บเอาไว้ฆ่าพวกตัวใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวมาเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆนี่ค่อย ใช้นะ
Time's almost up. Vite!
งั้นใช้ปืนสั้นไปเถอะนะเพราะมันค่อนข้างมีประโยชน์นะถ้าใช้จริงๆนะ เราอย่าไปสน damage นะเราต้อง conserve เอากระสุนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
ในหมวดที่ยากขึ้นนะจำนวนศัตรูมันมากขึ้นนะเราต้องประหยัดกระสุนนะ แน่นอนนะมันใช้ได้มันก็แผนมันก็มุกเดิมของ Killing Floor แรกมา ใช้ได้เนี่ยแหละ
Time for some worky work. And that's just the first call. Crap, come on.
เรียบร้อยฮะ
Job done.
เก็บไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะต้องระวังนะฮะข้างหลังนะมาแล้ว
Not dead yet. I'll sort that.
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
Say, shit! Ah!
ไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะเคลียร์ตรงนี้ออกก่อนนะ
Ooh, that's nice. Let's crisp you up.
ปาหมดฮอปแล้ววิ่งเลยฮะจังหวะนี้
Said nuts roasting on an open fire.
ยิงไปเลยฮะจังหวะนี้มันจำเป็นแล้วระวังหลังมาก็ พอ
Hope someone's taking notes.
โอ้ชิตผมลืม reload กระสุนนะ
Keep it up. When you're done, I can reopen the trader pod.
ร้อยฮะ ขึ้นไปข้างบนก็เป็นอันผ่านแล้วนะค่อนข้างง่ายนะ รอบนี้ผมค่อนข้างเคลียร์เร็วเลยนะ ข้างล่างสองตัวสุดท้ายมั้งนะ จะอ้วกเลยฮะฝันไปฮะผมถอยหลังเฉยๆก็ไม่โดนแล้ว เรียบร้อยผ่านนะ
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked. You earned the money. Now spend.
โอเคผมได้ปืนไมโครเวฟมาแล้วฮะของรักของข้า
Who wants money?
Who wants money
Final choices, people.
ขอเงินนะ
Enemies on the scope.
I need a cash injection. Hint, hint.
ขอเงินหน่อยนะจ๊ะ เคลียร์โอ้โหตัวไม่เกรียมนะแย่สังขารหน่อยฮะ โอ้คาลัมบิดนะเห็นไหมฮะ
Last chance. I have to power down the pod.
ดูคาลัมบิดนะโอ้โหสวยงามนะคาลัมบิดเฟดนะ มีปากคอคนนะ สวยงาม นะ
Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
เหมือนเดิมนะปืนสั้นนะใช้ให้หมดก่อนนะ
Come on, get in!
วิ่งขึ้นสูงเลยนะครับมึง โอเคขอบคุณมากอะ
Too easy.
Too easy
What's he got your attention, eh?
โดนไหมนั่น โอ้โหเลยอะมันไม่ค่อยไกลนะแต่ว่าค่อนข้างแรงนะ ไม่ต้องวิ่งมาหาของระเบิดไป
A solid start,
เลยฮะ
but many Zeds remain.
รวยนะกระสุนนะ ตัวใหญ่จะมาไหมฮะ น่าจะหัวแตกแล้วนะ ที่บอกแก้ใหม่ค่อนข้างยิงง่ายนะ
Ah! Too easy.
เรียบร้อยฮะ18ตัวฮะยิงสายแล้วจังหวะนี้แหละ
You know me now, don't you?
เรียบร้อยฮะ
Crap, come on!
มาแล้วพี่สเกลเหรอฮะ
Careful! Great!
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
มาแล้วน่าจะสปินใส่ผมนะผมไม่รีบฆ่ามันนะ จะสปินแล้วนะผมยิงระยะ ห่างเกินไปนะ
Don't mind if I do.
มาแล้ววิ่งแล้วฮะบ้าแล้ว
Didn't like that, did you?
โอเคฮะ มาแล้ววิ่งมาเลยฮะไม่กลัวฮะเข้ามาเถอะฮะ เดี๋ยวเอาเลยฮะเรียบร้อยเอาที่สบายใจ ฮะ
Found armor.
อดนะอดนะ เดี๋ยวเข้ามาฮะผม
Look alive, Zed's paying us a...
บล็อกได้ฮะวายฮะโอเคลด damage ได้นะฮะจากการบล็อกโคตรทั่วไปนะ ถ้าบล็อกนี้ก็คง perfect block นะ คิดว่าอย่างนั้นนะจะ perfect block ได้นะ ไป trader ก่อนแล้วกันนะ ไม่ได้วะ มันก็เหมือนจะ perfect block อยู่นะ ไปเลยนะมาแลกกันดีกว่าก็จะตายก่อนกัน
Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
โอเคฮะจะมาต่อใน wave ถัดไปนะ wave ที่6นะ
Hurry up. Zeds are getting closer.
มันมาแล้วมันกำลังจะมาแล้ว getting closer แล้ว ที่ผมยืนนี่ค่อนข้างอันตรายในความเห็นผมนะ ไม่น่ายืนจริงๆนะเอาจริงๆ
Time's up. Go kill some Zeds.
มาแล้วฮะ
And that's just the first call. Just picking them off.
รีโหลดก่อนนะ มันต้องไปเสียกระสุนเยอะกับมันนะเพราะว่าเราเก็บปลายไฟบั๊กได้กับปืนสั้นได้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นทุกคลาสนะถือ perk ไหนถ้าเอาปืนสั้นยิงก็จะเก็บเรียกว่า perk นั้นนะฮะ เสียงหายใจนะแถวนี้แหละฮะ เรียบร้อยตู้มเลยหัวแตกเลย
Happiness is, as they say.
Good start. Now finish the job. Allez.
Not dead yet. I'll sort that. Cha-ching.
เรียบร้อยฮะ
Ah!
วายวาย ใช้จะปืน
Loads more where that came from.
สั้นใช่ไหมเนี่ยฮะผมใช้จะปืนสั้นนะเนี่ยมา แล้ว
And that's just the first course. Damn it, Frosty, move!
เฟสเปล่าฮะเฟสเปล่าฮะมาแล้ว
Earplug time, siren!
ผมไม่พร้อมเนี่ย โอ้ shit กระสุนหมด
Can't get old cloaky, can't?
Excellent. That's all of them.
เรียบร้อยอะผ่านแล้วผ่านได้แล้ว
You know me now, don't you?
สบายฮะ
We've got a siren!
โดน knockback ฮะปืนมัน knockback ได้นะ โดนแล้วปิ้นทุกคนนะ
And the Bostonator takes round one!
โอ้ตัวระเบิดเลย
I'm gonna burn you back to the Stone Age!
เนี่ยมีปืนเก็บไม่ได้แน่นอนนะ โอเคผ่านแล้วฮะเว็บนี้ง่ายๆฮะ
Watch it, siren! Didn't like that, did you?
ไฟตายไปเลยฮะ
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
โอเคงั้นเรามาต่อในเว็บ7เลยดีกว่าฮะใกล้แล้วฮะใกล้จะผ่านแล้วนะใกล้เข้าไปทุกทีนะ โดดเข้าไปฮะเฉียวไม่ได้ฮะติดนะมันไม่ขึ้นนะ ใจร้ายฮะเกมนี้ เกียร์ขูดเลือดออก
Last chance. I have to power down the pod.
ดูคา ริบิดเฟดอย่างเงี้ยโอ้โหสวยงามมากอะ โอ้โหโอ้โหสะท้อนเงาฮะสวย
Break time's over. Get back to work.
เฮีย เว็บต่อมาเว็บ7นะ
More Zeds inbound.
แค่นิดเดียวฮะหมวดฮะไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ โอ้เพลงคลาสสิกของเพลงเคฟเลยฮะ
You Know me now, don't you?
แล้วมันก็มาแล้วคุณพ่อฮะ รีบมาเหลือเกินนะฮะ
Gotcha, freak. What's he got your attention, eh?
ข้ามก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะฆ่าเหรอ
Scrake! Sawed off!
You've dented their numbers, but there are plenty left.
เรียบร้อย อ่ะ ไม่ผมยิงไม่โดนมันเนี่ยชิบหายแล้วผมกากนะ
Down they go! Sizzle, you wanker!
2 ขีดก็หิวเอาไม่หิวดีกว่ารอเล่นนะฮะ
She's uncloaked! Here!
โอ้
Hurt like hell! We've got a siren!
เกาะฟรีฮะเดี๋ยวค่อยเอามาแล้วพี่ พ่อมึงมาฮะ พ่อมาแล้ว
You know me now, don't you? I'm bloody dead! Watch it, siren! Ah! Job done! Didn't like that, did you? Shit!
เดี๋ยวก่อนนะ เซฟไว้มันมาแน่นอนนะ ล้อเล่นอยู่ไหมครับแม่งมาอย่างนี้เลย อย่าพูดมากแบบนี้
Flesh pound!
โอ้ มาแล้วโดนจับ
Back! Help! I'm caught! Oh! Ha!
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
เฮีย ทำ damage มันนะให้มันตัวระเบิดไปเลยฮะ นั่นแหละพ่อฮะ
<sighs> Don't mind if I do.
เกือบตายฮะ2ตัวฮะบ้าเลย โอ้ เออโดนหัวตาย ตลกแล้วผมจะตายแค่นี้เหรอฮะ
My eye!
อะไรวะเนี่ยผมตายแค่เนี้ย อ่อนฮะเราแพ้ ง่ายๆเลยนะอุตส่าห์เก็บเป็นปลาได้2ตัว ไม่มันน่าเสียดายจริงๆนะ ตายเพราะอ้วกของโบลดนะ ไม่เป็นไรอะ Giant Slayer last set 5ตัวมันนี่แบกฮะ ค่าไหนไป4ไปต่อ51นะ healing 0นะ เอาเวพอนนะดอชเอิร์น217ตัวเอสซี3เอสซีใครวะ โคเวฟกันนะ damage หลักๆเลยนะ10,000 damage นะ บวก0นะบวก0นะบวก0นะเรียบร้อยนะ โอเคฮะไปที่ Title Screen ก่อนนะ โอเคฮะขอบคุณมากนะที่ติดตามชมนะ Killing Floor นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแน่นอนนะฮะ โอเคฮะถ้าชอบไงก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะฮะถ้าติดตาม Killing Floor ต่อKilling Floor 2ต่อให้ก็ Subscribe กันด้วยนะ ก็เจอกันในวันต่อไปฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ